2 3ฮึบ
ขนาดมีเชือกนะนี่ขนาดมีเชือกนะ
โมนา 1 2 3 ฮึบ
หนักกว่าไนล่านะ หนักกว่าไนล่าเยอะ
ฮึบเร็ว
ไนล่าได้ไนล่าเก่ง
ฮึบ ฮึบ พี่รอขนมได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ แสดงว่าร้อนโมนาร้อนแล้ว มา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 
นี่ ด้านนี้ ด้านนี้ อ่ะด้านนี้อ่ะเก่งมาก
เอามา กระโดด กระโดดอ้าวอ้อมฉลาดนะเนี่ยกระโดดเหนื่อย
ไม่ใช่ ด้านนี้ลูก ด้านนี้ โมนาเร็ว อีกนิดหนึ่ง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อหนู ไม่เดินไม่ไปไหนไม่ทำอะไรที่เหนื่อย น้องอยู่ที่บ้านคือทำอย่างเดียวนะกินแล้วก็นอนชมวิว
นอน แล้วเขานอนห้องแอร์กับ
นอนอาบแดด ห้องพี่ใช่นอนบนเตียงด้วยกัน
พี่ขวัญ แล้วจุดเริ่มต้นตอนนั้นทำไมถึงซื้อน้องเขามาเลยตอนแรกเลย
พี่ไม่ได้ซื้ออันนี้พี่ไปขโมยเขามา
ขโมยใคร
ตอนนั้นพี่ไปซื้อรถเบนซ์
ครับ
ที่เบนซ์เพตา เจ้าของโชว์รูมรถเนี่ยเขาชื่อพี่บอยแล้วเขาก็แบบว่ายืน
อืม
present อย่างเงี้ยแล้วเขาก็อุ้มโมนาตอนนั้นแบบโมนาตัวแค่นี้โมนาแบบเล็กมากแบบเขาบอกว่าทอยเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิด
แล้วพี่ก็แบบพี่เอาอย่างนี้สมมติว่าถ้าหนูเอารถคันนี้ดาวตอนนี้อ่ะหนูขอ
โมนาได้ไหม
ตอนแรกเขาไม่ชื่อโมนาเขาชื่อครีมมี่ ขอครีมมี่ได้ไหม
อืม
ไอพี่บอยเขาก็เอิกเอิกอักอักเอิกเอิกอักอัก ตอนหลังบอกพี่ถ้าพี่เอาเนี่ยหนูจ่ายเลย พี่เขาบอกว่าอ่ะท่านก็ต้องดูแลดีๆนะดูแลดีจ่ายเลยได้ไหมแล้วให้หนูขอกลับบ้านเลยเขาบอกโอเค ก็เลยแลกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาโมนากลับบ้านเลย
ได้มา กี่บาทตอนนั้นซื้อรถกี่บาทได้โมนามาหลายล้าน
5 ล้าน 4 ล้าน 5ล้าน
5 ล้านนะครับ นี่นะครับซื้อหมาแถมเบนซ์
เออใช่โมนานั่งนี่ลูกเอาแล้วบ้าง
เรานั่งล่าง นั่งนี่
นั่งนี่ให้เขาเป็นราชนิกูลหน่อยเพราะว่าเขา5 ล้าน
5 ล้านนะครับ
นั่งกับพื้นไม่ได
ไม่ได้
้
โอเค
ขอบคุณนะลูก
นั่งนี่โอเคโมนาวันนี้ขอบคุณนะที่มาออกรายการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ขอบคุณนะน้องนะ
ให้เกียรติแม่มากเลยลูก
ขอบคุณนะครับน้องหมาตัวละ5 ล้านโอ้โห
เออ
ทำอะไรไม่ได้เลย5 ล้านทำอะไรไม่ได้เลยขอมือหน่อยไม่รู้เรื่องนะ
เชิดเชิดเชิดมาหน้าขอมือหน่อยลูกมานาแม่ขอมือหน่อยโชว์แม่หน่อยเร็วแม่ให้แม่ได้หน้านิดนึงลูก
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง
มานานะอวดหน่อยอวดเขาหน่อยเร็ว แต่ว่าต้องมีขนม
ขนมหน่อยซื้อหน่อยขนมหน่อยขนมทำไมตอนนั้นถึงชื่อโมนานะพี่
พี่ขอขนมหน่อย เพราะว่าคือที่พี่บอกว่าพี่เป็นคนชอบอะไรที่สวยๆงามๆใช่ไหมก็เลยให้เขาว่าชื่อว่าโมนาลิซา
ครับ เอาโมนาลิซา
ใช่เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่สวยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เคยแบบรับงานรีวิวไหมพี่โมนาเนี่ย
ไม่เคยไม่รับเพราะว่าตอนนั้นคือรู้สึกว่ามันเหมือนช่วงจังหวะที่
ฮะ
เขาเด็กอ่ะ
ครับ
แล้วโมนาเป็นคนที่แบบเหมือนเราไปเจอคนอื่นข้างนอกอ่ะ เขาจะไม่เอาใครเลยแต่ตอนเนี้ยอยู่ที่บ้านจะอาละวาดแต่อยู่ต่อหน้าคนอื่นอ่ะคือทำดี
ครับ ทำดี ทำดีพิสูจน์อีกครั้งนึงนะครับขนมที่น้องชอบมาแล้วนะครับขอมือได้ไหมนะครับแลบลิ้นนะครับมองนะครับดูนะครับดมนะครับ
โมนาดมก่อนดมชอบไหมเอ๊ะขอมือซ้ายก่อนเอ๊ะ
ดม ชอบ นี่ขอมือซ้ายให้มือขวานะครับ
ขอมือซ้าย
ขอมือซ้ายให้มือขวานะครับ
เอ๊ะแม่พูดผิด
ขอมือซ้ายให้ขวานะครับ
อ่ะโมนาขอมือซ้ายเอ๊ะเก่งมากลูกขอมือขวาเก่งจังเลยเก่งมา
โอเค นี่
กนางฟ้าของแม่เก่งสุดๆเลยเห็นไหมน้องเลือก เก่งมากคนสวย
แต่คิดดูหมาถ้าเป็นลูกอะแค่ขอมือคือประเสริฐละ ขอมือได้นี่คือภูมิใจสุดๆละมันผมมาขอมือได้คือดีใจมาก
ภูมิใจมาก